โอ้น้องๆ รถคีบจะมาทำงานนะวันนี้ ปีกปีกปีกนี่คีบหินเลย ส่วนนี้เจ้ารถเกต ดุนดุนดุนเกตหินไปแล้ววันนี้ อืม นี่เกตหินนะคะน้องๆ grader คันนี้ก็ grader สี yellow ว้าว นี่ อืม เล่นมาตัก นี่ ไปนี่นะคะ อันนี้มาใส่รถ
อันนี้
truck บรรทุก
อันนี้
นี่
อันนี้ฉันไม่รู้อะว่าแบบ
นี่
แกดีอะไรบ้างแกได้ดีอะไรบ้างเนี่ยฉันฉันตัดสินไม่ได้แกจะแกจะรู้กันอยู่สองคนอย่างเงี้ย
แมคโครคันเล็กๆนะ อืม อืม
ฉันว่าอ่ะแกก็มีเหตุผล
นี่
อันเนี้ยฉันอันนี้ฉันไม่ใช่เป็นกลางๆนะ ฉันคิดอย่างนั้น
นี
<laughs> ตรงนั้นน่ะฉันไม่รู้แต่ตอนนี้
่ แมคโคร
แกโดนลดสถานะแล้วแกก็ต้องแบบ
นี่ รถเกตเดี๋ยวเรามาเทแล้วเราก็จะ
แกกับฉันน่ะแกกับฉันเป็นเพื่อนกันน่ะอะไรอย่างเงี้ย
จุ่ม จุ่ม เกตเอาคันไหนดีเอาคันจิ๋วๆดีกว่ากองนี้นะคะน้องๆเกตไปแล้วฟ
ประมาณนั้นน่ะ เออแก
ู
สู้ๆต้องสู้
น รุน รุน
ๆไม่ได้ก็ต้องได้ถ้าแกยังอยากอยู่ใน
รุน บดมาแล้วบุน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  บุนบดจิ๋วมาแล้วจ้าน้องๆ นี่เดี๋ยวมันเกตมานะ
ตรงนั้น
นี่ อืม ส่วนนี้คีบ นี่ตักนะจ้าน้องๆนี่ บดมาแล้วว้าว โอ้ นี่นี่โอเคน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย